โอมอนันตปัจชเยอปฏิเทเทนาอปัจชยาอปฏิเทเทแกล้งแม่ด้วยสควิดเกม
ยังไงแม่ก็ไม่เข้า
ลูกแก้ววิเศษ เจ้าจงลงกล่องเถิด ข้าขอร้อง
ไม่ต้องห่วงหรอก sammoozar ฉันมาช่วยแล้ว ฉันจะป้องกันประตูให้ดีเลย
โอ้
คนที่ใช้มือถือและแท็บเล็ตกดติดตามให้ผมด้วยนะคะ สามหมูซ่า
ทุกคนเรามาเล่นเกมอันนี้ไหมลูกแก้วใช่เล่นเกมลูกแก้ว
แก้ว แล้วมันจะเล่นไงอ่ะเจ้าโต้
ก็แค่โยนใส่กล่องนั้นน่ะที่พี่เตรียมเอาไว้ให้
กล่องที่มีผู้คุมนั่นเหรอ
ใช่ค่ะเริ่มทีละคนนะ ห้ามเลยเส้นนี้เด็ดขาดเลยนะ ใครเล่นก่อน
ต้นน้ำ
พี่ ฟังฉุบกัน
อย่ายิงเราจะปังยี่จุบ
ยัง
ยิงเราไปปังยี่จุบ
เป่ายิงชุบ เย้พี่เล่นก่อน โอ้ เฮ้ยเฮ้ย มันเข้า เย้
ตาต้นน้ำมั้งนะ
โอเคโอเคใจเย็นเลยเส้นดิ เอาเลย
ทำไมของพี่โต้เข้าของหนูไม่เข้า
ก็ดูสินั่นน้ำอ่ะโยนไปไม่ดูเลยน้ำโยนอะไรอย่างเงี้ย
โยนใส่ลงฟ้าเลย
ไม่ลงเลย อาตาน้องหอมบ้าง
เย้เข้าแล้ว
อุ้ยเข้าเหรอเออจริงด้วยผมเข้า ไม่เป็นไรแล้วนะ อาจจะผิดพลาดทางเทคนิคลองใหม่ที
ใช่
เอาเลยเอาเลย
อันนี้คือลูกวิเศษ
นะลูกดำๆเนี่ยนะ องุ่น มันจะโยนเข้าจริงเหรอ ใช่ ลูกดำเนี่ยนะมีโชค
เดี๋ยวคอยดูแล้วกันพี่โต้
โอเค
ต้นน้ำนะ
เฮ้ย
เฮ้ย
มันเป็นไปได้ไงต้นน้ำ
ใช่
ลูกสีดำเนี่ยนะ
หายไปเลย
ไหนพี่ลองบ้างดิ โอมอนันตปัจชเยอปฏิเทเทนาอปัจชยาอปฏิเทเท ฮะ
เป็นอะไรพี่โต้พี่โต้ไม่ลงไม่ใช่เหรอ
เอาเหรอ
ใช่ไม่ลงพี่โต้จะหัวเราะทำไม
อ้าวพี่ก็คิดว่ามันลงไงก็เหมือนต้นน้ำมันยังลงเลย พี่ว่าเราไปดัดแปลงมาจากในซีรีส์อ่ะมันก็สนุกเหมือนกันนะเนี่ย แต่ว่า พวกเราหิวแล้วอ่ะหรือว่าเราไปแกล้งแม่ด้วยสควิดเกม แกล้งแม่ด้วยวิธีนี้แหละเพราะว่าแม่เขาดูแต่ในซีรีส์เขาเล่นแต่ในซีรีส์ แกล้งแม่ด้วยสควิดเกม แบบ ถ้าแม่แพ้อ่ะด่านเนี้ย พวกเราก็ได้ KFC
เย้
แกล้งแม่ด้วยสควิดเกมพี่โต้เก่งมากเลยพี่โต้
แก้แม่ด้วยสควิดเกม เพโต คิดได้ไงเนี่ย
เดี๋ยวทุกคนไปรอดูกันนะครับ ว่าเราจะแกล้งแม่ด้วยสควิดเกม
แม่หนูจะกิน KFC
แม่ครับหนูอยากกิน KFC ครับ
ไปเล่นอะไรกันมาเนี่ย
อ๋อ
ฮะ
ไปเล่นลูกแก้วมาครับแม่
ไปเล่นลูกแก้วมาแล้วก็เหนื่อยแล้วก็หิวจะมากินแต่ KFC เหรอ
แม่ครับ
ก็
หนูมีข้อเสนอครับแม่
ข้อเสนออะไร
แม่ต้องเล่นลูกแก้ว
แม่ต้องเล่นเกมนี้ให้ผ่านครับแม่
ถ้าแม่เล่น ไม่ผ่านแม่ต้องซื้อให้หนู
เล่นลูกแก้วอะไรเล่นไม่เป็น
ก็แค่โยนต้องให้โยนถึงใส่กล่องค่ะแม่
ให้แม่10 ลูกใช่ไหมแม่โยนเข้า7 ลูกพวกเราต้องทำงานบ้านให้แม่5 วัน ทุกคน โอเคไหม
โอ้
แต่ถ้าเกิดว่าแม่โยนไม่เข้า
แม่
ไม่เข้ากี่ลูกดี
7 ลูก
ก็คือไม่ถึง7 ลูกใช่ไหมเดี๋ยวแม่ยอมซื้อ KFC ให้ก็ได้ โอเคปะ
โอเคครับแม่
อ่ะ ไปเลย
เดี๋ยวน้องหอมรอดูตรงนี้นะคะว่าแม่จะเข้าไหม
โอเค ยังไงแม่ก็ไม่เข้ายังไงแม่ก็ไม่เข้าอยู่ดี
น้อยแน่จะต้นน้ำอยากกินจนไม่ยอมเชียร์แม่เลยนะจำไว้เลยนะ
เชียร์แม่
เชียร์แม่ใช่ไหมโอเคเราไม่ต้องกินไก่นะ
ไม่เชียร์
อ้าวไม่เชียร์อีกแล้วทุกคนไม่มีใครเชียร์แม่เลย
เชียร์
เชียร์แม่ด้วยนะแม่จะได้ไม่ต้องเสียตังค์ซื้อไก่ดูนะคะทุกคน
เชียร์
โอ้โห น้องฟ้าใส ช่วยแม่ด้วยนะเพียงเข้าโป๊ะ โอ๊ย
โบเข้า
ไม่เข้าอีกแล้ว อย่างนี้
เย้
สีขาว
ก็ไม่เข้า
ลูกแก้ววิเศษ เจ้าจงลงกล่องเถิดข้าขอร้อง
ไม่ลง
ไม่ลง
ต้นน้ำดูถูกแม่เกินไปแล้ว
ไม่ต้องห่วงหรอก Sammoozar ฉันมาช่วยแล้ว ฉันจะป้องกันประตูให้ดีเลย
โอ๊ย โอ้โห โอ๊ย ไม่เข้าอีกแล้ว โอ๊ย ไม่เข้าโอ๊ย โอ๊ย เย้ เข้าแล้
เข้าได้ลูกเดียวครับ แม่
แต่พวกเราลูกแย่เราไม่ได้แย่ สั่งก็สั่ง รอแป๊บนึงนะ กินไก่อะไรกันบ้างเนี่ยนักเก็ตเอาไหม
เอาค่ะแม่
เอา
เอาหมดร้านเลย
ไก่ด้วยแล้วก็ช้อนแล้วก็
เต็มที่เลยลูกอยากกินอะไรกินเลยไม่เกิน200
ฮะ
เต็มที่ไปเลยนะลูกโอเคแม่สั่งแล้ว200 บาทเต็มที่โอเคไหมได้ยินเสียงเขามาส่งแล้วพี่โต้ไปเอาหน่อยลูก
ค่ะแม่
กินลูก KFC มาแล้ว
บ๊ายบาย
เฮ้ยนี่ขนม ไก่ทอดไม่ใช่ไก่ทอดไปโต้ไก่ ไก่ทอดมันสำเร็จง่ายดี
ชัดเจนแล้วของโปรดเราเลย อย่าลืมกดติดตามให้เรานะคะ บ๊ายบาย
ก็วันนี้ก็ขอลาไปก่อนนะครับ
บ๊ายบาย